สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของวิชา ถิ่นฐานย่านฝั่งธนนะครับของระดับชั้นม ห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่จะพูดคุยกันเรื่องของบางกอกนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันตอนแรกเลยนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเมืองบางกอกนะครับ แผ่นดินบางกอกนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะมีเนื้อหาหรือ ข้อมูลอะไรบ้างที่เราจะต้องมาศึกษากันนะครับ อย่างแรกเลยครับจริงหรือที่ภาคกลางของไทยเคยเป็นทะเลมาก่อนเอ่อในเรื่องนี้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วแต่รู้ไม่ชัดเจนนะครับ คืออย่างนี้ครับเดิมทีเนี่ยพื้นที่ภาคกลางของไทยเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ของภาคกลางเนี่ยรวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับเคยเป็นส่วนหนึ่งของทะเลมาก่อนนะครับซึ่งทะเลนั้นก็คืออ่าวไทยนั่นเองครับ นี่ครับเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวไทยมาก่อนนะครับ คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งหลายพันปีมาแล้วครับประมาณพันสองพันปีมาแล้วนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ อากาศของโลกเนี่ยอยู่ในช่วงอบอุ่นนะครับทำให้น้ำแข็งทั่วโลกเนี่ยละลายนะครับพอน้ำแข็งละลายเนี่ยมันก็ทำให้ระดับน้ำทะเลในทะเลทั่วโลกเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ซึ่ง จึงทำจึงซึ่งเหตุการณ์เนี่ยจึงทำให้พื้นที่ภาคกลางของไทยเนี่ยถูกน้ำเนี่ย กินพื้นที่เข้าไปนะครับหลายหลายหลายพื้นที่ของภาคกลางเนี่ยก็เลยจมอยู่ใต้น้ำในช่วงเวลานั้นนะครับเมื่อ หนึ่งพัน กว่าปีที่แล้วซึ่งถ้าเกิดภาษาอังกฤษนะครับเขาก็จะมีคำเรียกอยู่นะครับก็คือคำว่าเอ่อ เดี๋ยวครูหาเมาส์ก่อนคำว่านี่นะครับ medieval warm period นะครับก็คือ ช่วง อากาศอบอุ่นยุคกลางนะครับช่วงนี้ทำให้น้ำแข็งทั่วขั้วโลกละลายนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยนะครับก็มีอาณาจักรโบราณอยู่นะครับตั้งอยู่นั่นคืออาณาจักรของทวารวดีนะครับอาณาจักรนั้นเป็นอาณาจักรโบราณของไทยอันหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับไอการที่ภาคกลางของไทยเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยครับอันนี้แผนที่ให้ดูนี่ แผนที่นี้เป็นแผนที่ภาพจำลองนะครับแผนที่จำลองนะครับพื้นที่ประเทศไทยในอดีตนะครับภาคกลางคือส่วนที่เป็นตรงเนี้ยที่ครูจะวงๆไว้เนี่ยครับ ส่วนที่เราเห็นสีฟ้าเนี่ย เดิมทีนะครับภาพในแผนที่นี้จะบอกว่าพื้นที่ที่อยู่ที่เราเห็นเนี่ยอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่อยู่ ใต้น้ำมาก่อนนะครับพื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำมาก่อนนะครับ ทำให้แผ่นดินที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยอย่างกรุงเทพอย่างไรพวกนี้ไม่มีนะครับก็คือจมใต้น้ำอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูก็คือแม่น้ำแต่ละสายนะครับจะมีความสั้นกว่าในปัจจุบันนะครับเช่นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอันนี้ก็สั้นลงนะครับเพราะว่ามันจะมาสุดอยู่ตรงลพบุรีแทนนะครับจากเดิมที่มันจะมาออกตรงอ่าวไทยตรงบริเวณกรุงเทพตรงสมุทรสมุทรสมุทรปราการนะที่จะมาออกตรงนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ทำให้หลายพื้นที่ของไทยเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำอยู่นะครับ ทีนี้ครับก็เกิดคำถามแล้วทีนี้ว่าแล้วแผ่นดินภาคกลางมาจากไหนในเมื่อตอนนั้นมันจมอยู่ใต้น้ำใช่ไหมครับมันจมอยู่ใต้น้ำแล้วมันมาจากไหนใครเอามาถมเหรอใครเอามาอะไรยังไงมันถึงได้มาจากมันถึงได้มีให้เราอยู่ในปัจจุบันได้นะครับ แผ่นดินภาคกลางนะครับเอ่อลักษณะการเกิดแผ่นดินภาคกลางเนี่ยเขาเรียกว่าการเกิดแบบที่เกิดจากการทับถมของตะกอนนะครับซึ่งเรียกว่าดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับซึ่งก็เกิดจากการที่น้ำเนี่ยเวลาแม่น้ำเนี่ยเขาไหลพัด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 มาเนี่ยเขาไม่ได้มาแค่น้ำแต่เขานำพาเอาเศษซากตะกอนต่างๆมาด้วยนะครับแล้วพอมาตรงออกตรงปากอ่าวนะครับออกตรงที่เป็นเชื่อมกับทะเลนะครับความเร็วมันก็จะตกลงนะครับความเร็วของน้ำเนี่ยตกลงทำให้เศษหินเศษดินตะกอนทั้งหลายเนี่ยกองรวมกันอยู่ที่พื้นน้ำนะครับที่พื้นพื้นมหาสมุทรพื้นน้ำนะครับ แล้วพอใช้เวลานานๆรวมหลายๆปีเข้ารวมรวมรวมหลายๆปีเข้าก็ทำให้เศษซากตะกอนนั้นเนี่ยกลายเป็นแผ่นดินขึ้นมานะครับซึ่งเขาเรียกว่าการเกิดแบบนี้ว่าการเกิดแบบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ และอีกอย่างนึงคือช่วงหลังจากที่เป็น medieval warm period เนี่ยก็เข้าสู่ช่วง Little Ice Age นะครับก็คือช่วงอะไรอ่ะช่วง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 ที่อากาศโลกเริ่มเย็นลงนะครับทำให้น้ำทะเลหลายๆที่เนี่ยเริ่มแข็งตัวนะครับทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเนี่ยเริ่มลดลงนะครับจึงทำให้ น้ำน้ำในอ่าวไทยเนี่ยน้ำทะเลในอ่าวไทยเนี่ยค่อยๆลดลงลดลงลดลงค่อยๆแห้งลงนะครับ ทำให้แผ่นดินเนี่ยโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำได้รวดเร็วขึ้นนะครับจึงทำให้พื้นที่ภาคกลางของไทยเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่แผ่นดินของภาคกลางของไทยขึ้นมาเนี่ยคือช่วงตรงกับช่วงอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ก็พอเหตุสองสองเหตุการณ์รวมกันไงคือการที่น้ำทะเลเนี่ยไอ้การที่แม่น้ำเนี่ยพัดเอาเศษซากตะกอนมารวมกันเนี่ยตรงปากอ่าวเนี่ยรวมกันรวมกันทุกๆวันทุกๆวันเข้าจนกลายเป็นแผ่นดินขึ้นมาบวกกับช่วงเวลาที่น้ำแข็งทั่วโลกเริ่มแข็งขึ้นแล้วเริ่มทำให้น้ำทะเลทั่วโลกเนี่ย ลดระดับลง ก็ทำให้แผ่นดินที่มันมาถมกันเนี่ย สูงขึ้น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 แล้วน้ำที่มันลดลงลงลงก็ทำให้แผ่นดินเนี่ย เห็นเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงโคลนตมเป็นเหมือนกับป่าชายเลนแล้วก็ต้องอาศัยใช้เวลาอีกหลายร้อยปีนะครับกว่ากว่าที่จะทำให้แผ่นดินตัวนั้นเนี่ยเป็นแผ่นดินแข็งที่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับ นี่คือการแพร่ภาพของการเกิดขึ้นของแผ่นดินภาคกลางนะครับแผ่นดินภาคกลางเนี่ยเขาจะมีอยู่แบ่งอยู่ได้สองส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือพื้นที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเก่านะครับคือส่วนที่อะไรเออจะว่ายังไงดีนะส่วนที่ แม่น้ำเนี่ยพอ เศษซากตะกอนพัดมารวมกันเนี่ยมันก็มารวมกันเป็นแผ่นดินก้อนแรกก่อนนะครับแล้วพอแผ่นดินก้อนแรกมารวมกันเนี่ยมันก็เกิดเป็นเหมือนปากอ่าวอันใหม่ขึ้นมานะครับปากอ่าวอันใหม่ขึ้นมาแล้วปากอ่าวอันใหม่เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการทับถมขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นพื้นที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำใหม่นะครับคือมันค่อยๆกินพื้นที่พื้นที่ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันได้เป็นแผ่นดินภาคกลางทั้งตอนเหนือและตอนใต้แล้วนะครับ ซึ่งนี่คือลักษณะการเกิดดินแบบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการเกิดเนี่ยหลายร้อยหลายพันปีนะครับใช้เวลานาน มันเกิดจากการพัดของซากตะกอนใช่ไหมล่ะเพราะงั้น ไอ้ข้อดีของดินดอนสามเหลี่ยมพวกนี้ก็คือเป็นแหล่งสะสมของแร่ธาตุนะครับเพราะดินดอนพวกนี้มันเกิดจากแร่ธาตุที่มันมารวมตัวกันธาตุตะกอนที่มันมารวมตัวกันเพราะงั้นมันจึงเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะกับการเพาะปลูกนะครับ อ่ะจากที่กล่าวมาสรุปก่อนเลยนะครับว่าหนึ่งพื้นที่ภาคกลางของไทยรวมถึงบริเวณธนบุรีก็คือกรุงเทพที่เราอยู่กันนะครับธนบุรีนะครับบางกอกนั่นแหละ เคยเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวไทยนะครับคือจมอยู่ใต้น้ำเมื่อหลายพันปีมาแล้วนะครับและปรากฏการณ์ทางธรณีกับปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิโลกลดลงนะครับ จึงทำให้ตะกอนเนี่ยที่มารวมตัวเป็นแผ่นดินขึ้นมาเนี่ยจากการทับถมกันเนี่ยโผล่พ้นน้ำขึ้นนะครับโผล่พ้นน้ำขึ้นมากลายเป็นดินดอนปากแม่น้ำเก่าและปากแม่น้ำใหม่ปากแม่น้ำเก่าเนี่ยแบ่งง่ายๆนะครับก็คือเหนืออยุธยาขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใต้อยุธยาลงมาเนี่ยก็คือพื้นที่ปากแม่น้ำใหม่นะครับ ดินดอนพวกนี้เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับพอเหมาะแก่การเพาะปลูกและมีแม่น้ำไหลผ่าน จึงเป็นที่ที่เหมาะสมแก่การจะตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของมนุษย์นะครับจึงทำให้บริเวณภาคกลางเนี่ยเป็นที่อะไรอ่ะเออเป็นแหล่งแหล่งแหล่งอารยธรรมของไทยเลยเหมือนกันนะครับก็คือเป็นแหล่งที่มีมนุษย์มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากตั้งแต่อดีตนะครับ ทีนี้ครับหลักฐานที่มันบ่งบอกว่าภาคกลางเนี่ย อุดมสมบูรณ์เนี่ยมีตัวอย่างไหมมีครับว่าไอ้ดินดอนปากปากแม่น้ำเนี่ยมันมันสมบูรณ์แบบมันมันอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะเพาะปลูกได้จริงหรือไม่มีมีเหตุผลครับมีหลักฐานครับก็คืออันนี้นะครับ เป็นข้อความจากบันทึกของลาลูแบร์นะครับบุคคลคนนี้ก็คือนักเดินทางที่มาอยู่ในอยุธยานะครับช่วงหนึ่งในสมัยพระนารายณ์ นะครับลาลูแบร์ ลาลูแบร์ได้บันทึกเอาไว้เขียนว่าสวนผลไม้ที่บางกอกนั้นมีอาณาบริเวณยาวไปตามชายฝั่งทวยทวนขึ้นสู่เมืองสยามถึงสี่ลี้กระทั่งจดตลาดขวัญทำให้เมืองหลวงแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลาหารซึ่งคนพื้นเมืองชอบบริโภคนักหนา พูดง่ายๆนะครับข้อความนี้เนี่ยที่ลาลูแบร์บันทึกไว้เนี่ยบ่งบอกว่าบริเวณบางกอกเนี่ยหรือก็คือภาคกลางของเราเนี่ยนะครับตรงตรงศูนย์กลางของที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่มี สวนผลไม้ซึ่งสวนผลไม้จะไม่สามารถขึ้นได้เลยถ้าดินตรงนั้นไม่ดีพอนะครับ จึงเป็นการบ่งบอกเป็นไกลๆครับว่าพื้นดินที่บางกอกนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับและอีกอย่างนึงคือเขียนว่าบริเวณยาวไปตามชายฝั่งเลยนะครับก็คือสองข้างทางแม่น้ำเต็มไปด้วยสวนผลไม้จึงเป็นการบ่งบอกว่าดินตรงบริเวณเนี่ยดีมากๆแน่นอนนะครับปลูกอะไรก็ขึ้นดีแน่นอนนะครับ ยาวไปถึงสี่ลี้ที่เขาบอกนี่ไง จดตลาดขวัญก็คือมีความยาวมากนะครับตลาดขวัญเป็นตลาดเก่าแก่ของโบราณนะครับเมืองหลวงแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลาหารนะครับก็บอกว่าเมืองนี้เพาะปลูกแล้วก็ขึ้นพื้นดีอาหารการกินก็ไม่เคยขาดนะครับคนพื้นเมืองก็ชอบทานอาหารที่เป็นพวกพืชผักผลไม้พวกนี้นะครับบริโภคกันนักหนา ลาลูแบร์ก็บันทึกผลไม้ไว้หลายอย่างนะครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมไปนะครับมีกล้วยหอมที่ลาลูแบร์บันทึกเอาไว้กล้วยหอมนะครับทุเรียนสับปะรดซึ่งทุเรียนเนี่ยลาลูแบร์บอกว่าเป็นผลไม้ที่บอกคนไทยนิยมมากนะครับแต่แต่คนเขียนเนี่ยลาลูแบร์เนี่ยเขาบอกไม่ไหวกับกลิ่นนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุเรียนเนี่ยกลิ่นเป็นยังไงนะครับกลิ่นเขาโดดเด่นมากอยู่แล้วซึ่งส่วนตัวครูครูเองก็ไม่กินนะครับที่บ้านครูกินทั้งบ้านเลยนะครับมีครูคนเดียวไม่กินนะครับ อ่าแล้วก็มีพวกสับปะรดก็บอกว่าเป็นผลไม้ที่เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนลูกสนขนาดใหญ่อะไรพวกนี้ซึ่งลักษณะนี้ก็เป็นข้อความที่บันทึกไว้ในบันทึกของลาลูแบร์นะครับซึ่งภาพทางซ้ายนะครับภาพทางซ้ายเห็นคำว่าดูเรียนนะครับก็คือลาลูแบร์เนี่ยเขาได้สเก็ตภาพวาดภาพของต้นทุเรียนนะครับซึ่งก็เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากความเป็นจริงไปสักหน่อยหนึ่งนะทุเรียนพวกนี้ดูรูปร่างแบบแปลกๆหน่อยนะครับ ส่วนภาพด้านขวาครับเดาได้ไม่ยากครับเขียนว่า bananas นะครับตรงนี้ก็คือเป็นกล้วยนั่นเองนะครับก็อาจจะดูมีความคล้ายคล้ายอยู่บ้างเนาะก็มีความคล้ายอยู่กับต้นกล้วยของที่เราเคยเห็นนะครับอันนี้ อย่างที่บอกครับพื้นที่ภาคกลางเนี่ยที่บันทึกไว้เนี่ยของลาลูแบร์เนี่ยก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่าพื้นที่ภาคกลางเนี่ยต้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพลาอาหารก็คือพื้นดินต้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุจึงทำให้พืชพันธุ์ต่างๆเติบโตได้อย่างดีแน่นอนนะครับ นั่นคือข้อความที่ลาลูแบร์บันทึกเอาไว้นะครับแล้วเราก็ตีความได้นะครับ ทีนี้ครับ อย่างที่ เราอาจจะยังไม่รู้กันนะครับเรารู้จักฝั่งธนบุรีเรารู้จักฝั่งพระนครที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่หารู้ไหมครับว่าพื้นดินทั้งสองฝั่งนี้ที่ปัจจุบันถูกคั่นด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาเคยเป็นแผ่นดินไปเคยเป็นแผ่นดินเดียวกันมาก่อนครับเคยเป็นแผ่นดินที่สามารถเดินทางไปหากันได้โดยไม่ต้องข้ามน้ำข้ามสะพานนะครับจริงหรือไม่ นะครับเป็นเรื่องจริงครับเพราะเดิมทีแล้วแผ่นดินฝั่งธนบุรีฝั่งพระนครเนี่ย เป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับแผ่นดินแบบติดกันเลยนะครับจนกระทั่งมีการขุดสิ่งนี้ขึ้นมาครับก็คือขุดคลองลัดนะครับคลองลัดเนี่ยครับก็คือการทำเส้นทางน้ำโดยฝีมือมนุษย์นะครับคือจากเดิมเนี่ยแม่น้ำอาจจะยังไม่มีตรงนั้นก็มนุษย์ก็ทำการขุดขุดเพื่อเชื่อมทางน้ำสองทางให้เข้าหากันได้นะครับจึงทำให้เกิดเป็นคลองลัดขึ้นนะครับ ซึ่งขุดขึ้นในสมัยอยุธยานะครับสมัยโบราณนะครับสมัยก่อน ขุดขึ้นในสมัยของสมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับชื่อนี้อาจจะต้องจดจำไว้นิดนึงนะครับพระชัยราชาธิราชเพราะเป็นชื่อที่เราจะได้พูดถึงกันบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ ก็มีการสั่งให้ขุดขึ้นนะครับบริเวณบางกอกหรือก็คือธนบุรีในอดีตนะครับ อขอทำความเข้าใจนิดนึงครับในระดับของเราเนี่ยเราอาจจะตีความความเข้าใจได้ว่าบางกอกกับธนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวกันก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะคำว่าบางกอกเป็นคำที่ชาวบ้านเนี่ยมักใช้เรียกพื้นที่บางกอกกันแต่ถ้าเกิดว่าในจดหมายเหตุอยุธยาเนี่ยเขาจะบันทึกชื่อบางกอกเอาไว้ในฐานะชื่อเมืองที่ชื่อว่าธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับเพราะงั้นเราก็อนุมานได้ว่าเป็นเมืองเดียวกันนะครับแต่เพียงแต่เรียกชื่อต่างกันนะครับแค่นั้น ทีนี้ครับคลองลัดบางกอกถูกขุดขึ้นตรงไหนถูกขุดขึ้นตั้งแต่ปากคลองบางกอกน้อยจนถึงปากคลองบางกอกใหญ่นะครับเดี๋ยวมีแผนที่ให้ดูเราจะได้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้นถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับนึกถึงตรงโรงพยาบาลศิริราชฝั่งตรงข้ามศิริราชมันจะมีที่เป็น โรงเก็บเรือราชพิธีนะครับตรงนั้นนะครับตรงสถานีรถไฟเนี่ยตรงนั้นคือคลองบางกอกน้อยนะครับ แล้วก็พื้นที่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคลองบางกอกใหญ่ก็คือตรงบริเวณ วัดอรุณนะครับวัดอรุณไปจนถึงตรงวัดวัดวัดกัลยานะครับตรงนั้นจะมีคลองอยู่เล็กๆคลองหนึ่งนะครับซึ่งคือคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่ซึ่งคือจุดที่เป็นจุดคลองขุดมาก่อนนะครับเชื่อมต่อกันนะครับสองคลองนี้นะครับ แต่ทีนี้ครับคำถามคือคลองขุดเนี่ย มันเป็นคลองที่ มีลักษณะใหญ่จนกลายเป็นแม่น้ำสายปัจจุบันนะครับซึ่งมันก็ดูค่อนข้างค้านกับความคิดของเราก็คือเอ๊ะ ทำไมเราถึงขุดแม่น้ำใหญ่ขนาดนี้ได้ล่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบดูแล้วค้านกับความรู้สึกมากว่าเฮ้ยทำไมเราขุดได้ล่ะมันใหญ่ไปหรือเปล่าคือมันมีเหตุผลครับเพราะว่าการขุดในสมัยก่อนนะครับ แม่น้ำสายเดิมเนี่ยตรงนี้แม่น้ำสายเดิมของเจ้าพระยาเนี่ยครับ ตรงหน้าศิริราชตรงตรงธรรมศาสตร์เนี่ยไม่มีสมัยก่อนไม่มีแต่แม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมเนี่ยคือบริเวณคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่นะครับคือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมนะครับ แต่ทีนี้พอมีการขุดเชื่อมกันปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ทางน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางกระแสทิศทางนะครับจึงทำให้คลองขุดเนี่ยกลายเป็นแม่น้ำสายหลักแทนเดี๋ยวมีแผนที่ให้ดูนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือภาพของพระชัยราชธิราชนะครับเป็นภาพจากหนังเรื่องสุริโยไทยนะครับที่แสดงโดยพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงนะครับคนที่ร้องเพลงใจนักเลงนะครับที่เรามักจะฟังกันตอนอกหักนะครับใจนักเลงมันปวดร้าวเจียนตายนะครับก็เป็นเพลงที่ คนนี้เขาร้องนะครับก็เป็นนักแสดงนะครับ อันนี้ครับภาพจำลองอันนี้เป็นภาพภาพจำลองของการขุดทางน้ำนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมนะครับขอให้ดูภาพที่ทางซ้ายก่อนนะครับทางซ้ายก่อนนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมเนี่ยแม่น้ำจะไหลมาทางนี้นะครับเป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ไปตามทางนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแวบแล้วมันก็จะมาจรดตรงนี้ แล้วก็ออกทางนี้นะครับ ทีนี้ตอนที่เขาขุดนะครับเขาขุดบริเวณตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ แล้วพอขุดเนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพที่ภาพแรกเสร็จปุ๊บเขาขุดตรงนี้ปุ๊บเชื่อมตรงนี้ภาพดูภาพที่สองนะครับภาพที่สองภาพตรงกลางนะครับภาพตรงกลางเนี่ยแม่น้ำเนี่ยอ่ะมันก็จะไหลมาอย่างนี้แล้วทีนี้ครับด้วยเอ่อ ลักษณะของทางธรรมชาตินะครับ แม่น้ำที่เป็นคลองขุดขึ้นมาเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเส้นตรงเชื่อมต่อกันมากกว่าสายเดิมนะครับเพราะสายเดิมเนี่ยถ้ามันจะมาเนี่ยมันต้องหักศอกฟึบถึงจะขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแม่น้ำที่เป็นคลองขุดสายใหม่เนี่ยมันฟืดไหลลงมาได้เลย จึงทำให้นะครับ น้ำเนี่ยจากเดิมที่มันไหลต้องมาไหลมาขึ้นเนี่ยไหลฟืดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเปลี่ยนจากทิศทางการไหลมากลายเป็นไหลตรงแทนนะครับพอไหลตรงเข้ามากๆนะครับทำให้เกิดการกัดเซาะของสองฝั่งตลิ่งตรงนี้ครับ พอกัดเซาะกัดเซาะกัดเซาะมากเข้านะครับเพราะน้ำมันมันมาเส้นทางหลักนี้แทนแล้วไงกัดเซาะมากเข้าก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ขยายขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นแบบภาพที่สามในปัจจุบันนะครับก็คือภาพนี้นะครับที่มีวงกลมอยู่ตรงนี้ครูวงกลมเนี่ย คือแม่น้ำสายปัจจุบันนะครับเส้นทางสายปัจจุบันก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณศิริราชวัดระฆังของเรานี่เองนะครับตรงธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งนั่นคือแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำคลองขุดมาก่อนนะครับและถ้าสังเกตนะครับจากเดิมนะครับที่แม่น้ำเนี่ย เอ่อภาพสามแล้วกันแม่น้ำมันจะต้องมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะต้องขึ้นมาตรงนี้ทีนี้ปรากฏว่ามันมาวิ่งตรงเส้นที่เป็นเส้นทางเส้นตรงแทนนะครับคลองขุดแทนทำให้น้ำปริมาณมากเนี่ยไหลมาตรงทางที่เป็นคลองขุดแทนและน้ำที่ น้ำที่จะไปเส้นทางเดิมเนี่ยก็มีปริมาณที่น้อยลงพอน้ำมันน้อยลงมันก็แห้งแห้งแห้งทางน้ำเดิมที่กลายเป็นแม่ที่เป็นแม่น้ำปัจจุบันที่ เอาใหม่ ทางน้ำเดิมที่เป็นแม่น้ำสายเดิมก็เลยแห้งลงจนมีสภาพเหลือกลายเป็นแค่คลองนะครับคือปริมาณน้ำน้อยลงจนทำให้มันแห้งลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นแค่คลองนะครับส่วนอีคลองขุดเนี่ยก็มีน้ำไหลเพิ่ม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 จนจากจนกลายสภาพเป็นแม่น้ำสายหลักแทนนะครับ ซึ่งนี่คือ เรื่องของการขุดคลองลัดบางกอกนะครับตรงนี้ จึงทำให้แผ่นดินของฝั่งธนฝั่งพระนครเนี่ยถูกแยกออกจากกันนะครับซึ่งเดิมทีพื้นที่ตรงนี้เขาก็เรียกกันทั้งหมดว่า บางกอกนะครับ จนกระทั่งมีคลองขุดเกิดขึ้นเขาจึงมีการแบบแบ่งที่มันชัดเจนขึ้นนะครับพวกนี้ อันนี้เป็นภาพแผนที่นะครับที่ครูเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าการเกิดขึ้นของคลองลัดนะครับทำให้ลักษณะมันเปลี่ยนไปนะครับอย่างนี้แวบ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ย น้ำเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางนะครับนิดหน่อยตรงนี้นะครับน้ำมันต้องไหลมาทางนี้ไง แวบอันนี้มันก็ไหลออกมาทางนี้แทน เพราะว่าทางเนี้ยน้ำเนี่ยมันพุ่งมาตรงกว่านะครับถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมันมาเส้นทางเดิมมันก็ต้องมานั่งหักศอกตรงนี้ซึ่งพอหักศอกมากๆเข้าน้ำก็ทำให้เกิดการอะไรอ่ะ เสียเสียแรงของน้ำไปนะครับจึงทำให้น้ำในส่วนมากเนี่ย ไหลมาที่ทางคลองลัดบางกอกซะมากกว่าพอมันไหลมามากๆเข้าน้ำก็โดนน้ำก็กัดเซาะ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 ก็เลยทำให้เกิดเป็นพื้นที่ กว้างขึ้นนะครับก็ทำให้เรามีวัดบางหว้าใหญ่มีวัดแจ้งวัดป้อมบางกอกอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับทางน้ำตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือปัจจุบันนะครับปัจจุบันปัจจุบัน ก็น้ำเนี่ยพอมันไหลมานี่ไงมันก็มีสถานที่สำคัญก็จะมีวัดบางหว้าใหญ่วัดระฆังของเรานะครับถ้าเราดูสังเกตดีๆนะครับสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นิดนึงคือหลังคาโรงเรียนเรานั่นเองครับสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเล็กมากเลย วัดระฆังเนี่ยหันหน้าออกไปทางทางเข้าเนี่ยเขาจะหันหน้าไปทางนี้แม่น้ำนะครับ เป็นการบ่งบอกเป็นไกลๆอย่างหนึ่งว่า วัดบางหว้าใหญ่เนี่ยถูกสร้างขึ้นหลังจากการขุดคลองลัดบางกอกแล้วนะครับเพราะว่าวัดส่วนใหญ่เนี่ยมักจะสร้างหันหน้าหาน้ำนะครับ เพราะว่าจะได้เดินทางสัญจรได้สะดวกนะครับก็คือลงจากเรือปุ๊บเข้าวัดได้เลยจึงเป็นการบ่งบอกว่าวัดเนี่ยวัดบางหว้าใหญ่เนี่ยถูกสร้างขึ้นหลังจากการขุดคลองลัดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างอันเนี้ยรูปนี้คือรูปที่แบบจะบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่ามันสำคัญมากเพราะว่าเนี่ยสังเกตดูเนี่ยทางน้ำสายเดิมสายสายทางน้ำสายปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับทางที่เป็นคลองบางกอกน้อยอยู่น้อยนึงตรงเนี้ยเล็กมาก แล้วก็ทางที่เป็นคลองบางกอกใหญ่เนี่ยเล็กมากเลยเนี่ยอยู่ติดวัดโมลีวัดวัดวัดอรุณเนี่ยตรงนี้ครับเล็กมากนิดเดียวตรงนี้ก็เป็นวัดนั่นน่ะเอ่อวัดกัลยานะครับ ตรงนี้ก็จะมีวัดอมรินทร์ตรงฝั่งนี้ก็เป็นเอ่อ โรงเรือราชพิธีนะครับโรงเรือเล็กราชพิธีนะครับก็จะเก็บพวกเรือพวกงานพิธีเอาไว้ ซึ่งซึ่งซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่บ่งบอกได้ว่าเอ่อประเทศไทยหรือในพื้นที่ตรงภาคกลางของไทยเนี่ยตรงเนี้ยฝั่งธนฝั่งพระนครเนี่ยก็ถูกแบ่งโดยแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่โดที่แบ่งสองเขตนี้ได้ออกจากกันเนี่ยก็เป็นแม่น้ำที่ขุดขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์นะครับอันนี้ อ่ะแล้วทำไมต้องมีการขุดคลองลัดครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องถามกันต่อนะครับ อันนี้ก็เอาจริงๆก็ตรงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือคนสมัยก่อนเดินทางทางเรือไงทางน้ำนะครับ จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยครับต้องมีการขุดคลองลัดเพื่อให้เดินทางได้รวดเร็วขึ้นแค่นั้นเองครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะย่นระยะเวลาเนี่ยจากเดิมที่ต้องไปผ่านคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่เนี่ยใช้เวลาเพิ่มไปหนึ่งวันก็พอมีการขุดคลองลัดปุ๊บก็วิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับหนึ่งวันเลย เร็วขึ้นไงก็สะดวกขึ้นนะครับเข้าออกได้สะดวก แล้วก็ต้องที่ที่ที่เขาวิ่งเข้าวิ่งออกกันตรงเส้นนี้ก็เพราะว่ามันเป็นทางเข้าไปสู่เขตการปกครองของประเทศเราประเทศเราในอดีตเนี่ยก็คืออยุธยานะครับเข้าไปยังศูนย์กลางอยุธยาด้วยแม่น้ำอันนี้นะครับ สรุปนะครับเบอร์สองใกล้จบแล้ว พื้นที่ภาคกลางของไทยเป็นพื้นน้ำมาก่อนเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวไทยนะครับ เกิดจากการทับถมของตะกอนที่เรียกว่าดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยามีทั้งเก่าและใหม่เก่าอยู่เหนืออยุธยาใหม่อยู่หลังใต้อยุธยาลงมานะครับ พื้นดินภาคกลางสมบูรณ์มากเพราะว่า มีการตกเกิดจากการดินตกดินตะกอนไงก็เลยมีความสมดุลมากนะครับและเป็นแหล่งเกษตรที่สำคัญเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในสมัยก่อนด้วยนะครับอาณาจักรต่างๆก็ตั้งขึ้นในพื้นที่ภาคกลางนะครับ พื้นที่พื้นที่ภาคกลางที่มีความสำคัญนะครับอันนึงก็คือบางกอกนะครับบางกอกหรือก็คือธนบุรีของเรานั่นเองนะครับซึ่งในบันทึกของลาลูแบร์ได้ปรากฏว่ามีการอธิบายว่าเป็นสวนผลไม้ขนาดใหญ่นะครับตอกย้ำเรื่องของความสมบูรณ์ของพื้นดินนะครับแล้วก็เรื่องพลังอาหารนะครับ และพื้นที่บางกอกเดิมนะครับเป็นแผ่นดินเดียวกันมาก่อนทั้งฝั่งธนฝั่งพระนครนะครับจนกระทั่งมีการขุดคลองลัดขึ้นในสมัยของพระชัยราชาธิราชนะครับ บางกอกจึงมีคลองลัดผ่ากลางนะครับและได้ขยายใหญ่จากคลองลัดเนี่ยกลายเป็นแม่น้ำสายปัจจุบันสายหลักนะครับและทำให้แม่น้ำสายเดิมที่ไปคลองที่ที่แม่น้ำสายเดิมเนี่ยกลายไปแค่คลองบางกอกน้อยคลองบางกอกใหญ่แทนนะครับและอีกอย่างนึงคือ ด้วยการที่เขาขุดคลองขึ้นมาเนี่ยมันจึงทำให้บางกอกนะครับมีลักษณะที่มีความคล้ายกับความเป็นเกาะมากยิ่งขึ้นแม้ว่าเดิมทีเนี่ยบริเวณบางกอกเนี่ยจะมีความคล้ายกับเกาะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวถอยให้ดูนะครับ แป๊บแป๊บอ่ะอันนี้ให้ดูนะครับอันนี้ให้ดูอันนี้เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนนะครับ ชึบชึบ ชึบ โอเค คือเดิมทีเนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดคนจะเข้าเดินทางทางเรือเข้ามาก็ต้องผ่านทางนี้นะครับขึ้นมานะครับ แล้วด้วยความเป็นแม่น้ำล้อมรอบนะครับมันก็จะต้องผ่านอย่างเงี้ยผ่านอย่างเงี้ยผ่านอย่างเงี้ยมาซึ่ง สำหรับการเดินเรือเนี่ยมันก็เหมือนกับเดินวนรอบอ้อมเนี่ยเหมือนกับเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับบริเวณตรงบริเวณของบางกอกเนี่ยเหมือนกับเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับเพราะงั้นเขาก็เลยมีการอะไรอ่ะบอกว่าบางกอกเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายเกาะนะครับแล้วพอมายิ่งมาทำให้มันมีไม่อะไรคลองลัดผ่ากลางอีกทีเนี้ยน้ำล้อมรอบแบบชัดเจนเลยจึงยิ่งทำให้มันตอกย้ำความเป็นเหมือนกับเหมือนเกาะยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ อ่ะไปต่ออันเดิมนะต่อที่อันนี้นะเพราะงั้นครับลักษณะสันฐานของบางกอกที่มีน้ำล้อมรอบเนี่ยจึงมีลักษณะคล้ายกับคำว่าเกาะนะครับเออมีลักษณะคล้ายกับเกาะนะครับคือมีน้ำล้อมรอบนะครับเพราะงั้น มันก็เลยมีคำที่พูดว่าบางกอกหรือบางเกาะนะครับ ซึ่งเนื้อหานี้ เราจะไปต่อคราวหน้าครับ ว่าบางกอกหรือบางเกาะ นี่ครูทำเอฟเฟกต์นี้ตั้งนานเนี่ยภูมิใจมากเลยนำเสนอเอฟเฟกต์อันเนี้ย โอเคครับก็นะครับเนื้อหาวันนี้สั้นๆแค่นี้พอนะครับ ก็ต่อไปคราวต่อไปก็จะเรียนเรื่องของบางกอกนะครับว่าตกลงบางกอกหรือบางกอกนะครับเพราะชื่อนี้มีที่มาจากอะไรกันแน่นะครับอ่ะโอกาสนี้ก็บอกลากันเท่านี้นะครับให้นักเรียนตั้งใจเรียนมีความสุขในการเรียนนะครับ มีการบ้านนิดหน่อยนะก็ทำกันด้วยนะครับขอบคุณครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม